พอทาไปสักพักนะคะ ทุกคนคืนนี้มินทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อธิบายยังไงดีวะ เออ ก็นั่นแหละทุกคนเป็นแบบยิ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 บซ่าซ่ามันดีมาก แล้วคือมินก็รู้สึกดีมากนะคะ มินรู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เออเพราะเราขยันทาแหละทุกคนมันก็เลยดีขึ้นขนาดนี้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องของมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมารีวิวน้องตัวนี้เลยค่ะ เป็น Dermofuture นะคะ น้องเขานะคะก็เป็นลิปสติกนะคะ แก้ปากดำนะคะ ทุกคน มินใช้เองนะคะ มินก็รู้สึกว่าน้องเขาดีมากเลยนะคะ ทุกคน คือเขาแบบแก้ปากดำได้แบบภายในสามวันเจ็ดวันอะคือมันดีมากได้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นหลอดของน้องเขานะคะ หลอดก็จะหน้าตาแบบนี้เลย มินก็จะบอกว่าน้องเขานะคะ เป็นสินค้าจากยุโรปด้วย มินก็จะทาริมฝีปากล่างก่อนนะคะ แล้วมินก็จะมาทาริมฝีปากบนแบบนี้เลย ก็นวดนวดนวดไปนะคะทุกคน แบรนด์นะคะเขาแนะนำมาว่าให้นวดจากริมฝีปากซ้ายนะคะ ขึ้นไปแบบนี้ นี่เขาให้นวดแบบนี้เลย สามถึงห้ารอบนะคะทุกคน ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเห็นผลนะคะ ก็คือทาผลิตภัณฑ์นะคะ ทุกเช้าเนาะแล้วก็ก่อนนอนนะ ไม่รู้ว่าใครรู้สึกเหมือนมินหรือเปล่านะคะ แต่มินรู้สึกว่าปากมินมันอวบอิ่มขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ก็รู้สึกว่าปากเต่งตึงมากเลยนะคะ ทุกคนตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาดูพรุ่งนี้กันนะคะ คือตื่นเช้ามาแล้วน้องเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ยังไงนะคะ พอทาไปสักพักนะคะ ทุกคนคืนนี้มินทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะรู้สึกว่ายิบยิบนะคะ อธิบายยังไงดีวะ เออ ก็นั่นแหละทุกคนเป็นแบบยิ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 บซ่าซ่าที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ มันเป็นเพราะว่าสาร emulsifier นะคะ สาร emulsifier นี่นะคะ ก็จะซึมเข้าไปนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงนะคะ ให้ขอบปากหายคล้ำนะคะ เรามาดูพรุ่งนี้กันนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่น้องให้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็คือจะแต่งตัวไปเรียนแล้วนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตปากให้ดูนะคะ ซึ่งทุกคนจะสังเกตได้ว่าปากเนี่ยมีความอมชมพูขึ้นมากๆเลยนะทุกคนเนี่ย คือแบบเฮ้ยมันดีมาก นี่นะคะ มินก็จะมาใช้น้องนะคะ ก่อนทาลิปเนาะ ก่อนแต่งหน้านะคะ มินก็จะนวดปากรอนะคะ ทุกคน ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นวดจากปากซ้ายมือเนาะ แล้วก็วนขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ อาจจะเลอะๆหน่อยนะคะ มินทา แล้วนะคะ มินก็วนปากเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ มินก็จะมาทำการแต่งหน้าเลยนะคะ ทุกคน คือตอนนี้สายแล้ว ต้องรีบแบบ ต้องรีบแต่งหน้าแล้วนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมินจะแบบเออแต่งหน้าเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมินจะมาทาปากให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทาดาทุกคนนี่นะคะ ก็คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะทุกคนแต่งหน้าทาลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คือวันนี้จะรู้สึกว่าทาลิปได้สวยมาก เพราะว่าปากดูชุ่มชื้นมาก ปากดูนุ่มมากนะคะ แล้วก็ มันดูอวบอิ่มขึ้นจริงๆนะทุกคน ทุกคนแล้วมินก็สังเกตได้ว่าพวกรอยขอบปากที่มันแห้งๆ แล้วก็แบบรอยร่องที่มันแบบเป็นร่องปากแห้งๆแตกๆอะทุกคนมินรู้สึกว่ามันตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็รอยคล้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดลงนะคะ แล้วก็แบบพวกรอยแห้งรอยแตกอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแบบลดลงมากๆ คือแบบแค่คืนเดียวทุกคนมันดีมาก แล้วคือมินก็รู้สึกดีมากนะคะ มินรู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเย็นนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะคะก็คือจะเข้านอนแล้วนะคะ แล้วก็ลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่เราจะไม่ลืมลงเลยนะคะ ทุกคนก็คือ Dermofuture ตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปที่เราห้ามลืมลงเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะก่อนนอนหรือว่าก่อนทาลิปนะคะนี่นะคะก็คือสภาพปากเนี่ยค่ะที่ว่าทาลิปมาทั้งวันนะทุกคนซึ่งแบบมันโอเคมากๆนะคะ หลังจากที่ได้ทา Dermofuture ไปนะคะ ทุกคนซึ่งมันแบบเฮ้ยรู้สึกดีมาก รู้สึกปากนุ่มดูชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวก่อนนอนนะคะมิ้นก็จะมาทาตัวนี้เลยค่ะ นะคะ วนไป สามถึงห้า รอบเลยนะคะต้องวนปากนะคะ สามถึงห้า รอบนะคะ เพราะว่าเรานะคะอยากให้เนื้อ emulsifier นะคะ มันซึมเข้าไปในปากเนาะทุกคนเข้าใจอารมณ์แบบอยากให้มันซึมลึกแบบลึกมากๆนะคะ เราก็ต้องวนๆเนาะ นี่นะคะทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบปากเรายิบยิบยุบยุบยิบยิบนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นปฏิกิริยาจาก emulsifier นะคะ ที่มันซึมเข้าไปนะคะ ทุกคนมันก็จะช่วยบำรุงปากเราเนาะก็คืนนี้นะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ ว่าปากเราจะดีขึ้นแค่ไหนนะคะ ก็คืนนี้ก็ฝันดีนะคะ Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือตื่นมาแล้วนะคะ แล้วก็ล้างหน้านะทุกคนแล้วก็มีความ makeup เบาๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยจะได้ออกไปไหนเนาะแต่คือทุกคนมินจะให้ทุกคนดูปาก เฮ้ยคือแบบ มันดีมากมันปังมากทุกคนดูดิเฮ้ยคือแบบเฮ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะคือมินรู้สึกว่าปากมินดูอวบอิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสุขภาพดีมากดูดิคือปากนุ่มชุ่มชื้นขึ้นอันนี้คือไม่ได้ทาลิปนะทุกคนคือล้างหน้าเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ทาลิปดีมากคือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบ แกฉันไปทำอะไรกับปากมา คือมันปังมาก ใครจะไปเชื่อว่าสามวันมันดีขึ้นขนาดนี้สามวันนะคะ อ่ะนี่คือเวลาสามวัน โห ทุกคนคือแบบ โคตรดีอะมินคิดว่าที่ปากมันดีขึ้นขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามินคิดว่ามินขยันทาแหละทุกคน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นก่อนแต่งหน้านะคะ คือแบบเออก่อนแต่งหน้ามินก็จะทานะ อันนี้คือมินทาไปแล้วทุกคน คือก่อนแต่งหน้านะ ก่อนแต่งหน้ามินก็ทาไปแล้ว แล้วก็ก่อนนอนนะคะ มินก็ทานะคะ ทุกคน ซึ่งแบบเออเพราะเราขยันทาแหละทุกคน มันก็เลยดีขึ้นขนาดนี้นะคะ รู้สึกดีมาก แล้วก็รู้สึก Amazing กับสินค้าของเขา คือแบบอ่ะดูดูทุกคน คือแบบขอบปากที่มันเคยคล้ำเคยแห้งเคยแตกอย่างเงี้ย คือมันไม่มีแล้วนะคะ มันดีขึ้นมาก แล้วตอนนี้มันกลายเป็นสีชมพูอ่ะทุกคนคือแบบอ้าวชอบมากเลย ปากดูนุ่มมาก แล้วแบบปากมินรู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะคะ คือมินอยากจะแนะนำเนาะใครที่แบบทาลิปสติกทุกวันอ่ะทุกคน คือลิปสติกอ่ะมันมีสารเคมีอยู่แล้วใช่ไหม คือเราก็ได้น้องตัวนี้มาช่วยนะคะ ก็คือน้อง Dermofuture นั่นเองนะคะ ก็คือหลอดแค่เนี้ยอ่ะทุกคน แต่คุณสมบัติเขาแบบล้นเหลือมากๆ คือแบบนี่ยังตกใจอยู่ว่า เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะ ทุกคนคือแบบสุดปังอะจริงๆมิ้นก็เป็นคนที่มีปัญหากับขอบปากเหมือนกันนะ คือขอบปากตรงนี้จะค่อนข้างที่จะคล้ำนะคะ แต่ว่า อ่ะไม่คล้ำเลยจ้ากลายเป็นสีชมพูสวยมากแล้วสีปากก็กลายเป็นสีชมพูคือแบบดีมากทุกคนคือแบบชอบอ่ะทุกคนทุกคนที่ปังไปกว่านั้นนะมินจะบอกว่าน้อง Dermofuture ตัวนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนคือสุดปังมากมินก็จะบอกว่าถ้าไปสั่งนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากมิ้นนะคะ ก็จะได้ของแถมด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เลย หรือว่าจนกว่าของแถมจะหมดนะ ก็คือรีบไปตำก่อนของแถมจะหมดนะคะ ทุกคนเอาทุกคนมิ้นให้ดูปากใกล้ๆโอ้โหมิ้นไม่คิดว่าสามวันมันจะแบบ ขนาดเนี้ยโหทุกคน ตกใจมากยังแบบ โอ เอ็ม จี มากน้องทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือมันดีมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ น้อง Dermofuture ตัวนี้นะคะ มิ้นการันตีเลยว่าดีมากแล้วก็คุ้มราคาสุดๆ วันนี้ถ้าน้อง Dermofuture ไปมิ้นไม่ต้องทาลิปเลยนะ เพราะว่าปากเราอมชมพูแล้วนะคะ สุดปังมาก แต่ว่าใครที่อยากจะเติมลิปก็เติมได้นะคะอ่ะทุกคนวันนี้นะคะ มิ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มิ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย